สวัสดีครับตอนเจอกันตอนเย็นครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ คูโบต้า M9540 ครับโดยตะเปียครับอีกคลิปหนึ่ง วันนี้มาไถ ร่องมันครับเพิ่งถอนมันเสร็จครับเป็นนี่ครับ สภาพก็อย่างที่เห็น เป็นร่องๆอยู่
ไม่เอา
เป็นร่องมันครับ บางนิดนึง มาชมการทำงานของเขาครับเนี่ย ไถร่องมันก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย
จะดู
ครับ พี่วัดเก็บให้น้องหน่อย นี่ครับตะเปีย เจอตอไม้ครับ <laughs>
ไม่รู้
ครับเจอตอไม้ครับรถไถ ครับดันละ หลุดไหม
โล
<laughs> ยายน้องแจ้เฮ้ยน้องแจ้เฮ้ยเธอมือติบน้อง
ลงไปด้วยได้ไหม
ฝุ่นเลย ครับเจอตอไม้
น้องไอ้ตั้งก็มา
จะออกไหม
ยายนูนโอเค
ที่เดินอยู่ก็ยายนุนครับเนี่ยเก็บมันอยู่ ถ่ายแล้วก็มาเดินเก็บตามครับมันจะมีขาดเหลืออยู่ พอสมควร โอ้หลุดมาแล้วนะครับ
โอ้
เจอแล้วไม่อยู่ครับสบายสบาย ดันไม่กี่ทีครับสำหรับ M9540 คูโบต้าครับไถใหญ่
ไข่ใหญ่
นี่ครับ
โอ้ควันขึ้นไหม ไม่รู้
โดยส่วนมากคันใหญ่ๆก็ จะอย่างนี้ครับจะติดผานด้านหน้าไว้แล้วถ้าเจออะไรนิดหน่อยก็ เล็กๆน้อยๆตอขนาดนี้ก็จะดันออกให้ครับเพราะว่า
เอวา
เผื่อ
ครับ
มาทำงานอีกครั้งก็จะได้สบายครับ
น้องไปไหน
แล้วยิ่งโซนนี้ครับตอไม้เก่าเยอะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างบนนี่ก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าที่เป็นตออยู่ใต้ดินนี่เยอะมาก โซนนี้ครับโคนชัย บรรยากาศตอนเย็นครับฟ้าฝนก็เหมือนจะตกทุกวันครับแต่ไม่ตกครับโซนนี้ ประโคนชัยหนองบอนครับ แล้งมานานพอสมควร
เบลมาลอง
นี่ครับรถไถก็จะฝุ่นอย่างนี้แหละครับ
อุ้ม อยาก ยาย เบล มาลอง
นี่ครับก็จะมี เก็บมันครับถ้าเดินตามเก็บอย่างนี้ยังไม่กลบครับ นี่เสื้อชมพูนี้ก็เย็นนุนครับนั่น ไกลๆนั่นก็เจ้าของที่ครับเจ้าของไร่มัน
เข้าออก ก็
หลายสิบไร่เลยครับตรงนี้ ชื่อ คุณพี่ปัดนะครับทางโน้นเจ้าของไร่มาเดินเก็บ
เด็
ก่อนนี่ครับดูมันที่
เหลือ
นี่
ที่ได้
ที่เก็บได้ครับอีกกองหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งครับก็จะเก็บไว้ใกล้ๆก่อนเป็นกองๆอยู่
หัวเราะทำไมคะ
เนี่ย
เบลมาแน่
ดูรถไถกันต่อ
เบล เบลมาแน่
วันนี้ก็ลูกตามมาด้วยครับก็จะมีเสียงหน่อยอ่ะ นี่
โอ้
เด็กอ้วน
<laughs> นู่น
นี่เด็กอ้วน
ตัวเล็กอยู่นี่
นี่ อันนี้ก็ตัวเล็ก ลูกชายครับ ชายลูก
มานี่มานิวตัน
นะไม่ต้องเนี่ยดูรถกันต่อ แล้วไกลๆนู่นน่าจะฝนตกแล้วล่ะทางโน้น ถ้ามองจากตรงนี้ทางโน้นก็ประมาณอำเภอปราสาทนะครับสุรินทร์ทางโน้นครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ อำเภอประโคนชัยตำบลหนองบอนครับ มองไปทางทิศนี่มองไปทางทิศตะวันออก
เบลไปอาม่า
เฉียง
นั่ง
เหนือครับฝั่งนี้ นะครับเจอตอไม้แล้วก็จะดันให้แบบนั้นครับ ตอไม้เห็นอย่างนี้ครับนี่ตอที่ดันมาไม่เล็กนะครับสำหรับ ถ้าตระกูล L นี่ก็ดันไม่ออกครับเสียเวลามาก
ป้า
เสียเวลาขุด
นี่
เผลอๆเป็นชั่วโมงครับเห็นแค่นี้ ไม่ได้ดันออกกันง่ายๆนะครับตอไม้ที่ฝังอยู่
อยากมา
แต่ว่าถ้า กำลังถึงอย่างพวกตระกูล M นี่แล้วก็
ป้าพี่วา
M85 M95 นี่ก็ค่อนข้างสบายครับสำหรับตอแค่นี้
เนี่ยลงมาสิ พี่วา
ก็จะ ไถพัดดินออกครับก็จะมีร่องตรงกลางครับไถแบบนี้ลักษณะนี้ ตรงนี้ปลูกมันแล้วก็เตรียมพื้นที่จะทำนาต่อครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้ว คลิปก็พอสมควรแล้วครับเดี๋ยว เด็กๆมาด้วยเดี๋ยวพาเด็กกลับบ้านก่อนครับเนี่ย ปล่อยลงมาแล้ว จบคลิปไปกันตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ เพิ่มเติมหน่อยนึงน่าจะเจอตออีกแล้ว โอ้ไม่เหลือหลุดแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงตะเปียวว่าบานอยปีคูดอ๋อสายมีข้อตกลงกันกับเจ้าของที่ครับนั่นหลุดมาแล้วตอ ใหญ่พอสมควรสงสัยมีข้อตกลงกันครับตะเปียวว่าบานปีคูดเลย อ๋อน่าจะเป็นข้อตกลงก่อนครับก่อนทำงาน หลุดมาแล้วสองตอ ตอขนาดนี้ครับเนี่ยไกลๆนู่นมองเห็นหรือเปล่าหลัง คนนะครับ สบายๆครับสำหรับ M95 สกิดครั้งสองครั้งก็หลุดแล้ว อาลาแล้วครับนานแล้วฝนมาแล้วครับจริงครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง